เนี่ย อืม ยัง อย่า ตีก่อนสิตีก่อนสิ ไอแดงมานี่มาแดงมาเอาข้าวก่อนมา แดงมาเอาข้าวก่อน แดงมาเอาข้าวก่อนค่อยไป อ่ะแดงเอาไม่เอาให้แดงก่อน ยัง อ่ะแดงอ่ะ ยังไอ้ยัง เหี้ย แต่ละตัวละตัว มันหน้ามึนไหมนั่นน่ะ โอ้ยเบื่อว่ะ ให้เขาแล้วยังจะไปแย่งในปากเขาอีกแดงมาไม่แล้ว กัดเข่ามันจะมาวิ่งขากระเพก แดง อ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่ส่งอ่ะ อ่ะแดงอ่ะอ่ะลังมาเอาแล้ว ลังมาเอาแล้วไอ้แดงไปไหนแล้ว ไอ้หมีนี่มันร้ายจังเลย อ่ะมาเอาเร็ว เร็วเข้าเร็ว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  เร็ว แดงมาเร็วแดงมาเอาใหม่เร็ว แดง โดนเขากัดเจ็บไปแล้ว ให้กินเหมือนกันก็จะไปแย่งไปกัดกันอีก ไม่เอาออกมาเลยแดง กินเขาเลย ชอบกัดเขาจังเลยเราเนี่ย เขาจะเอากระลอนเคาะคล้องคอเราอะ ร้ายเดี๋ยวเขาเอากระลอนแขวนคออีก มันร้ายไหม ฮะมันร้ายไหม ไอ้หลังร้ายไหม หลังไม่ร้ายเลยหลังไม่กัดเขาอ่ะหลัง ข่าวกูสาบสูญไปไหนเลย ฟ้าบึ้มบึ้มบึ้มข้างหน้า เจ้าของเดิมมาเอาไปแล้วละมั้ง ขอให้เป็นอย่างนั้น ไปแม่ไปแล้ว มาตรงนี้วุ่นวายกันจังเลยกัดกันจัง รอดไหมเรา